สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้าเมื่อนี้พี่แลมมี่ก็อยู่กันที่บ้านโนนลังจ้า
นั่นเป็นลามเลย
พี่แลมมี่มาเปิดราคาให้กับผู้ซอยนิดจ้าบ้านโนนลังจังหวัดขอนแก่นจ้าพี่น้องอำเภอภูเวียงเด้อพี่น้องเด้อจ้าเมื่อนี้เฮาสิมาเปิดราคาควายกันโคมหนึ่งจ้าก็คือแม่ลูกจ้าพี่น้องมาเบิ่งเลยจ้าควายตัวที่พี่แลมมี่จะมาเปิดราคาเนาะจ้าก็เป็นโคมแม่ลูกจ้านี่จ้าแม่เราอันนี้ชื่อว่าแม่นางน้อยจ้าอายุเท่าไหร่แล้วจ้า
อายุเราได้สี่ปีครับ
อายุสี่ปี
ครับ
ลูกจากตัวเราจ้ะ
ลูกตัวแรก
โอ้ลูกตัวแรกก็คือตัวนั้น
ครับ ตัวสองกำลังสิออก
ตัวสองกำลังค้าท้องอยู่
ครับ
ตัวสองนี่ทับของปศุสัตว์ก็คือทับหลอด
ทับหลอดเป็นน้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์เพิ่นส่งมาให้
ทับหลอด จ้ะ โอ้จ้ะตอนนี้ก็คือใกล้สิคลอดแล้ว
ครับ
กำหนดคลอดก็คือเดือนหน้าเนาะ
กำหนดคลอดเดือนหน้า
จ้ะกำหนดคลอดเดือนหน้า
นมกันนมกันลงแล้ว
อืม
แม่ก็เซาให้กินนมแล้วเออให้ลูกเซากินนมแล้ว
อืม จ้ะตอนนี้ลูกเราก็คือ อาอายุสิบเอ็ดเดือนเนาะจ้ะเนาะ
ครับสิบเอ็ดเดือน
จ้ะอายุสิบเอ็ดเดือนเป็นลูกของเจ้าสิงโตจ้ะเป็นลูกตัวผู้จ้ะลูกตัวแรกก็คือลูกตัวผู้ อายุสิบเอ็ดเดือนความสูงของลูกแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ส่วนความสูงของแม่นางน้อยตัวเนี่ย สูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกเซนติเมตรจ้ะพี่น้องนี่จ้ะคือวัดคร่าวๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อตัวนี้ก็จะกินหญ้าเก่งสังเกตได้จากว่าผู้ซอยนิดเราจะจะจูงควายเราไปที่ควายเราบ่ค่อยอยู่เพราะว่าควายเราหิวหญ้าจ้ะมันกินหญ้าเก่งจ้ะพี่น้อง นี่
กินจนขี้ไหลดาก
จ้ะ เพิ่นเป็นควายแม่ม้านเพิ่นเลยกินแบบเก่งจากน้อยจ้ะ นี่เป็นควายบ้านๆจ้ะ เป็นควายไทยแท้จ้ะส่วนแข้งขาเรานี่ก็คือขาหน้าก็ใหญ่ดีจ้ะพี่น้องขาหน้าใหญ่ดี
อ่าใหญ่คอใหญ่
กีบเท้าเนี่ยก็คือแบบ บ่แบนนะกีบเท้าเนี่ยก็คือ คือสโลปลงดีอยู่จ้ะ ขาใหญ่ดี ผู้ซอยจ้า
ครับ
วนให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ้ะ
มามา
อยากเบิ่งอยากเบิ่งอีกรอบนึงจ้า
อย่าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนอย่าอะไร
อีหลานางน้อยวนให้เบิ่งนะลูกวนความสวยให้เบิ่งแน่จ้า อันนี้ก็จะเห็นลำช่วงโตจ้าลำช่วงโตก็จะยาวพอประมาณจ้าหางก็จะ เพียงกับแอกกระน่องพอดีจ้าผู้หางกะบ่ยาวปานใดเนาะพี่น้องเนาะจ้า ส่วนผิวของเราเนี่ยก็คือ หนังก็หนาดีอยู่พี่น้องหนังหนาดีจ้า ผิวพรรณก็ดีอยู่ จ้าสีดำเข้มดีจ้า แล้วขนก็ยาวจ้ะขนยาวดีจ้ะพี่น้อง
หน้าเขาเป็นยังไงหน้าเขา
หน้าเขา หน้าเขาก็คือเขางามจ้ะเพราะว่า เขางามดีดี หูก็สั้นสองหลอง หูสั้นดีดีเอามาเบิ่งหน้าทั้งนี้นะลูกมาเบิ่งหน้าทั้งนี้เนี่ย มาเบิ่งหน้าเนี่ยลูกเออ มามามาดูหน้าหน่อยสวยๆหน่อยลูก เราสิเป็นควายที่บ่ดุร้ายเด้พี่น้องเราสิเป็นควายที่เชื่องอยู่ แต่ว่าเราจะหิวหญ้าเรากินหญ้าเก่งเราก็เลยบ่ค่อยอยู่ซื่อๆ
เราหิวหญ้า
จ้ะ ความจริงแล้วก็คือเราจะเป็นควายที่เชื่องเพราะว่าพี่แลมมี่ อัน มาที่แรกเนี่ยกับเล่นกับเราเลย จ้ะเล่นกับเราแล้วมาเล่นกับลูกเราจ้ะ นี่พี่น้อง เขาเราสิงามคือจังยายหวานนะเพราะว่าแต่ว่าเราตัวตัวควายเนี่ยก็ยังอายุน้อยอยู่จ้ะ ถ้าถ้าอายุหลายก็นี่ก็คือเขาเราสิงามงามคือยายหวานเลย มาเบิ่งก้นของเราจ้ะบัดนี้ ก้นของแม่นางน้อยเนี่ยก็จะกลมดีๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหางกับบ่ยาวปานใดดอก จ้ะแต่ว่าก้นนี่กลมดีจ้ะ
เพศได้เป็นไรเพศ
ไปเบิ่งเพศก่อนเด้อ ไปเบิ่งเพศก่อน
กำลังกำลังสิบวมน้อยหนึงละ
เพศกำลังจะบวมจ้ะตอนนี้
เอานมได้เป็นไร
หาได้
เต้านมกะ ดีอยู่จ้ะพี่น้องเต้านมดีอยู่เสมอกันดีอยู่จ้ะ
ครับ บ่ครับบ่มี
บ่มีถกมีถอนออกจากพี่น้อง <laughs>
เพิ่น ย้ำจุงไปนะเพิ่นจุงไปบ่ไหวทั้งสี่ตัวมันมีงัวนำ
อ๋อจ้ะ
แต่เวลาไปธุระจังซี้
จ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าออกจากคูได้เปียงเพิ่นว่าครับ
อืม
ยามบ่อยู่น่ะเพิ่นเดี่ยวยาก
อืมจ้ะเราก็ให้ภรรยาเราเป็นผู้เลี้ยงจ้ะพี่น้องเราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะจ้ะเป็นหยังก็อยากขายจ้ะ
กันนี่ละอันจำเจ้าของมีธุระแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาบ่ได้สี่ตัวเนี่ย
โอ้
มันมันมันก็ขาธุระงัวนำอีกตัวซุ้มหนึ่ง
จ้ะ อืม
พอสิเอาออกเพราะมันมีสองตัวพอได้จูงไปล่ามไว้ได้ซั่นเดะ
ก็ อืม ก็เลยอยากปล่อยออกนะจ้ะเนาะ
ครับก็เลยอยากปล่อยออก
อืม บัดนี้
เสียดาย
เราเลี้ยงง่ายบ่
ยาก
เลี้ยงง่ายครับ
กินหญ้าเก่งบ่
กินหญ้าเก่ง
จ้ะ
หามาให้เลยว่ากินเมื่อ
<laughs> สังเกตรถพี่น้องเลย
สังเกตรถกินจนขี้ไหลดากพุ่นละ
อืม
แล้วตอนนี้ยังให้นมลูกบ่ครับ
เดี๋ยวนี้มันเช้าให้นมลูกแล้วครับ
เอ่อตอนให้นมลูกนมดีบ่
อืม
น้ำนมดี ลูกก็อยู่พุ่นละ
อืม จ้ะ
ครับ ให้
ก็เป็นควายที่ให้น้ำนมลูกดี
ครับให้ให้ให้น้ำนมลูกดีบ่บ่นั่น
จ้ะ จ้ะ
ฮอดเวลา
เอา
อันฮอดอันอันฮอดเวลาเช้าเพิ่นก็ให้เช้าเองเลย เพิ่นเพิ่นบ่
อืม จ้ะ
เพิ่นให้ลูกเช้ากินนมเลย
ลูกเราเป็นลูกของสิงโตเนาะ
ครับผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันเพิ่นเอาตัวเราไปทับตั้งแต่สมัยพ่อออดแล้วเอามาใหม่ๆกว่าตั้งแต่กว่า
จ้ะ โอ้
ตะกี้ควายอยู่พูนอยู่นะ
จ้ะ
บัดนี้ผู้เฒ่าเราเลี้ยงบ่ไหวเราก็เลยเอาคืนมาให้เลี้ยง
โอ้ ลูกของแม่นางน้อยเนี่ย ชื่อว่าหยังจ้ะ
ลูกของแม่นางน้อยเสื้อไอ้ไอ้คุณสร้าง
เจ้าขุนช้าง พี่น้องจ้านี่ละจ้าเจ้าขุนสร้าง เป็นลูกควายของแม่นางน้อยจ้ะนี่ แม่ชื่อว่าแม่นางน้อยพ่อชื่อว่าเจ้าสิงโตจ้ะเป็นหลานของใบหยกจ้ะเพราะว่าเจ้าสิงโตเป็นลูกของใบหยกจ้ะเพราะฉะนั้นควายตัวนี้ก็เป็นทายาทของใบหยกเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ อันหูหูตัวเนี่ย พี่แหลมมาวังหันกับมาเล่นกับพี่แหลมได้หยอกกันพุ่นน่ะเลียแข้งเลียขาเขาดีดีพุ่นน่ะ คุณช้างคุณช้างเจ้าคุณสร้างเนี่ยสูงประมาณร้อยยี่สิบจ้ะอายุสิบเอ็ดเดือนแล้วพี่น้อง อันหางแล้วเนี่ย ผู้ซอยแล้วบอกว่าแม่เราเหยียบเนี่ยตั้งแต่น้อยๆมันก็เลยท่านได้ท่านได้ ปงท่านได้ยาวออกนี่จ้ะ แม่เหยียบแต่น้อยๆก็เลยหางบ่นั่นปานใดแต่ว่าหางเปดีดีพี่น้องเอ้ยเนี่ย ป้าดหางยังมาปิดก้นดีแท้ บ่เห็นฮอดอันนี้ <laughs> เพราะว่า บ่เห็นฮอดอัน อันก้นแหม่หางปิดก้นนี่ดีหางไงดีดีเนี่ย โอ้ ก้นม้วนลิงกิ่งปันบักนาวพาซีกพุ่นน่ะเพิ่นว่าน่ะ เราเราสิเป็นหลังแบบอุดหลูดจังซี่ไหมเป็นเส้นแบบ เป็นเส้นดำๆไหมพ่อวัดเนี่ยอุดหลูดมาจังซี่ล่ะ นี่ ลักษณะของเขาก็จะดีดีเนาะอืมนี่ ลูกของสิงโตนี่งามอีหลี จ้ะ
แม่เพิ่นตาบ่แต้มนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นออกตาแต้มอยู่
เพิ่นจะออกไปทางพอเนาะ
ครับเพิ่นจะออกไปทางพ่ออยู่แม่ก็ส่งลูกอยู่
อืม จ้ะ แม่ก็เป็นควายบ้านๆ
ครับ
จ้ะส่วนพ่อเนี่ยจะเป็นควายที่แบบว่าสายพัฒนา
ครับ
ก็เลยเอามาผสมกัน
ครับ
ลูกก็เลยออกมา ดีกว่าแม่จักหน่อย
ครับ
เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นจะไปทางพ่อเป็นจักหน่อย จ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็น ลูกควายที่ยังบ่อาบน้ำแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นควายที่แบบว่ากินหญ้ากินคาน้ำมูนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลี้ยงแบบบ้านๆจ้ะบ่ได้เลี้ยงในฟาร์มบ่ได้เลี้ยงในอันนั่น
สูง ประมาณร้อยยี่สิบเนาะ
จ้ะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจ้ะพี่น้อง
อายุสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนจ้ะเป็นควายเพศผู้จ้ะเป็นควายเพศผู้
เพิ่นให้ลูกปีต่อปีเด้พอฮอดขวบน่ะเพิ่นก็สิออกแล้วเนี่ย
อืม
เพราะว่า อันแม่แม่เพิ่นนี่ออกได้ ออกออกได้เดือนหนึ่งเพิ่นก็เป็นเพศเลย
เตี้ย
ออกได้เดือนหนึ่งเพิ่นก็เป็นเพศเลยน่ะมันสิได้ปีต่อปีเลย
โอ้ แสดงว่าแม่นางน้อยนี่ให้ลูกดี
อ่า
จ้ะหลังจากที่เราคลอด อ่าตัวนี้แล้ว แล้วกับภายในหนึ่งเดือนเนี่ย แม่เราเนี่ย ก็คือว่าเป็นสัตว์เลยจังซี่แม่จ้ะมีอาการแบบว่า ขึ้นจังซี่แม่ภาษาไทยบ้านเฮาเอิ้นว่าขึ้นเนาะจ้ะ
เจ้ากระทับเลย
ครับกระทับเลย
อืมจ้ะ
เพิ่นจะให้ลูกปีต่อปี
เขาเราสิเป็นแบบโค้งๆม้วนๆดีไหม หน้าเราก็งามดีอยู่ สายตาเราก็คืออ่อนๆดีๆตัว
หน้าเขารูปร่างโอเคอยู่
แต่ว่า จ้ะ โอเคอยู่จ้ะ
เป็น รูปร่างที่ดีมากๆแล้วก็ ทรงเลี้ยงง่าย
จ้ะ
สายตาก็ดีครับ สายตาเชื่อง
หูอยู่ จ้ะ เอาผู้ซอยจ้ะ
ครับ
บัดนี้เฮามาว่าราคาดูจ้ะว่าสิเปิดราคาได้ปานใด
ครับแม่แม่ลูกครบนี่ว่าสิเปิด สิบหกห้าพันครับ
โอ้ แม่ลูกโคมนี่เนาะจ้ะผู้ซอยนิดแล้วสิเปิดราคาหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันในหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเนี่ยได้ตัวแม่
ครับ
เราก็ได้ลูกในท้องเดือนหน้าก็คลอดแล้วแล้วก็ได้ลูกตัวนี้น้ำจ้านี่ซึ่งเป็นทายาทของ ใบหยกเป็นลูกของเจ้าสิงโตเป็นควายเพศผู้จ้ะ ได้สองตัวกับอีก กับอีกในท้องจ้ะ บ่ได้ว่าคำหนึ่งคำเดียวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือห้องเพื่อต่อได้จ้าเนี่ย
ครับมาคุย
ผู้ซอยนิดเราใจดีใจดีเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ มาคุยกันได้
ความสูงของ
เอาอยากให้เอาไปเลี้ยงไงล่ะ
จ้ะ
อันนั้น
จ้ะ
มัน เลี้ยงบ่ไหวซื่อๆอันแฟนเลี้ยงบ่ไหวเวลาเขาไปประชุมไปหยังเสียเพิ่น
เนียน จ้ะ จ้ะ
เบิ่งบ่ไหว
เราก็หนาดีอยู่จ้ะ ก้นมนดีดีตัวกินหญ้าเก่งเก่งปากกะเป๊ะเป
ปากใหญ่ปากกว้างดี
<laughs> ปากใหญ่ดีจ้ะ ดังซุ่มดีดีเพราะว่า จ้ะ เบิ่งบาดแล้วกินหญ้าด้วยพุ่นนะบายเต้าเอาเต้าเอาด้วยจ้ะพุ่นนะโถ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 พุ่นนะ ฟังเสียงเหีดหญ้า โอ้ย ผู้ซอยจ้ะ
ครับ
ผู้ซอยเอาหญ้ามาให้เรากินมือเราจากรถเนี่ย
อันกะแล้วแต่หาได้ครับคันมื้อใด ติดธุระเนี่ยกัน กันล่ามไว้นำเนี่ย
จ้ะ
ครับ มันกันหาให้มันกินตามมัน เฮาอันนั้นล่ะ มันบ่ได้เลี้ยงยากดอกเฮามีเฟียงมีหญ้าให้มันกินนำแน่มันก็
จ้ะ
อยู่ได้แล้ว
จ้ะ
ครับ
จ้าพี่น้องจ้าถ้าพี่น้องมักฮักอยากได้เนาะจ้าเนาะผู้ซอยนิดเราก็เลี้ยงไว้นี่สี่ตัวจ้ะพี่น้อง
ครับ
อีกสองตัวนี่พี่แหลมบ่ได้ว่าเปิดราคาเด้แต่ผู้ซอยนิดเราบอกว่าถ้ามักถ้าฮักก็มาเบิ่งได้จากอีกสองตัวนี่เราก็คือพร้อมเปิดคือกันจ้ะพี่น้อง
มาเบิ่งได้ ครับ
เอา
ท้องหมดแล้ว
จ้า
สองตัว
ท้องทั้งสองตัวเนาะตัวนี้ท้องตัวใดจ้ะ
ตัวนี้ก็ท้องผมเหมือนกัน เพราะว่า
โอ้
เอาผู้เฒ่าอันเลี้ยงอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้ทับตัวให้ก็ว่าแต่สิเอามาว่างกัน ว่างว่างนี่แม่อันว่างสงกรานต์เนี่ยผม
จ้ะ
เรามันตกแรงแล้วเราบ่มีเวลาเลี้ยง เราถึงเราเฒ่านำ
โอ้ ตัวนี้ขน
เลยได้เอาคืนมา
ขนเราคือคือคือหนาดีแท้จ้ะเนี่ย
ครับคนนา
โอ้สายตาเรา
วันสอง วันก็ดี
โอ
ตาก็แต้มปากก็ใหญ่ครับขวัญสองทาง
้ขวัญสองทางเตี่ยอืมขวัญสองทาง
มีขวัญทัดดอกไม้พร้อม
โอ้ ตัวนี้งามน่ะ
ครับ
เป็นตาซื้อไปเลี้ยงแท้
วัน ตก
อันนี้เป็นควายแม่นางนะเนี่ย
ครับเป็นกล้วยแม่นาง
อืมท้องแรกความ
ท้องแรก
หนาดีดีจ้ะป้าที่ทั่วโบกขาเนี่ย จ้ะพี่น้องจ้า เป็นจังไดกันมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าฮักก็คือหมาเลยจ้าบ้านโนนลังจ้าพี่น้อง ตำบลนายุ่มแสงภูเวียงขอนแก่นจ้าบ่ไกลดอกพี่น้องเด้อจ้าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือโทรหาผู้ซอยเราได้เลยจ้าเบอร์ยังก็จ้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ส องสองแปดเก้า
สองสองแปดเก้า
หนึ่งห้าห้าครับ
หนึ่งห้าห้าจ้ะกิ้งก้างกันเข้ามาเลยจ้ะ
คัน โทรเทียนึงบ่ติดก็โทรย้ำๆเอาว่ามันเป็นตั้งเทียมันก็โทรบ่อันนั้นเนาะคลื่นมันบ่ดี
จ้ะ โอ้ จ้ะ
ครับ แต่ว่าเบอร์นี้ตลอด
จ้ะ <laughs> เอาจ้าพี่น้อง ตอนนี้ควายอยากกินน้ำแล้วจ้าอยากกินน้ำแล้วพี่แล้วมีก็ต้องลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าหักก็คือโทรมาได้เลยจ้า เอามานี่เฮาสองสามคนก็ต้องลาไปก่อนจ้ามือไม่มือหน้ามาพ้อกับอีสานรีวิวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปใส่ก็ต้องกดติดตามมาจ้าพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าโชคหมานจ้า
ครับ เขาถามว่าเก้าเดือนหรือสิบเดือนมุนมนมมันก็สูงลงแล้วแหม่
จ้า
เก้าเดือนสิบเดือนนี่ล่ะ
ตัวนี้ก็เป็นควายแม่นางคือกันเนาะ
ครับไปแม่นาง
<laughs> เป็นควายแม่นางคือกันจ้าท้องแรกคือกันกับตัววังหันล่ะพี่น้องจ้า
ใกล้ตัวนี้
ใกล้คลอดไปจ้าเนี่ย
ใกล้คลอดแล้ว
ใกล้คลอดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ป้าที่โทท้องไหมอ้างลางอยู่พี่น้องเอ้ยจ้านี่ ถ้ามากถ้าหักก็โทรมาหาผู้ซอยนิดได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเบอร์โทรก็จะขึ้นไว้หน้าจอเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อืมนี่เด้ จักปีจ้าเนี่ย
ท่านได้เข้าสามปีไป ประมาณประมาณที่สามสามปีกว่าแหละครับเพราะว่ามันทับมันทับตอนสองปีกว่าแหม่
อืมจ้ะ
ครับ มันก็ได้ท้องได้เก้าเก้าเดือนนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
พี่น้องจ้ะสังเกตควายเราแต่ละตัวหูหูจ้ะ เพราะว่าก็จะเกิดจากผู้เลี้ยงน้ำ
ครับ
ถ้าผู้เลี้ยงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนหนึ่งสิแม่ควายแล้วก็สิเป็นตาฮักจังซี่ล่ะผู้สอนนิดเราบ่เว้ายากเด้เราเว้าดีดีจ้ะเป็นกันเองจ้ะพี่น้องใจดีพร้อม